Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
ภาควิชาการพยาบาลเด็กและวัยรุ่น คณะพยาบาลศาสตร์และวิทยาการสุขภาพ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ได้น้อมนำพระบรมราโชวาท ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า และพระบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ ในการสืบสาน รักษา และต่อยอด โดยนำสิ่งที่พระองค์ทรงสอน และทรงปฏิบัติมาเป็นแบบอย่างในการบูรณาการ และเชื่อมโยงกับศาสตร์ทางการพยาบาลเด็กและวัยรุ่น เพื่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน สอดคล้องกับพันธกิจในการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ มีความรักและผูกพันต่อท้องถิ่น มีทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต ทั้งในและนอกชั้นเรียน ตลอดจนมีทักษะในการสร้างองค์ความรู้ และนวัตกรรมที่มุ่งเน้นการบูรณาการ เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาท้องถิ่น และประเทศอย่างแท้จริง และเป็นรูปธรรม ซึ่งอาศัยความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชน สังคม และประเทศชาติ สอดคล้องกับการกำหนดเป้าหมายอนาคตประเทศไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่ได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาเด็กทุกช่วงวัย ให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ ลดอัตราการบาดเจ็บและเสียชีวิต มีพัฒนาการที่สมวัยตามช่วงอายุ ตลอดจนได้รับการปลูกฝังให้เด็กเรียนรู้ลักษณะนิสัยอันดีงาม และมีคุณธรรม จริยธรรม ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้จากการสร้างรากฐานตั้งแต่ช่วงปฐมวัย ดังนั้น การส่งเสริมสุขภาพ และพัฒนาเด็กปฐมวัย จึงเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกฝ่ายควรร่วมมือกันในการพัฒนาเด็กช่วงวัยดังกล่าว อย่างเต็มศักยภาพ สำหรับบริบทในประเทศไทยนั้น พบว่าในปัจจุบัน โอกาสการดูแลเพื่อการส่งเสริมสุขภาพ และพัฒนาเด็กปฐมวัย โดยผู้สูงอายุนั้น มีอัตราที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะในขณะที่บิดามารดาจำเป็นต้องทำงานนอกบ้านเพิ่มมากขึ้น เพื่อแก้ปัญหาภาวะเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในปัจจุบันของประเทศ แต่เด็กยังคงมีปฏิสัมพันธ์ และมีกิจกรรมต่างๆ ผ่านทางปู่ย่าหรือตายาย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก่อให้เกิดความผูกพันทางอารมณ์ ที่เป็นพื้นฐานสำคัญในการเจริญเติบโต และมีพัฒนาการที่สมวัย ดังนั้น หากผู้สูงอายุได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนจากครอบครัว องค์กร และภาคีเครือข่าย ทั้งภายในและภายนอกชุมชนที่เกี่ยวข้อง ในการพัฒนารูปแบบการเรียนรู้ที่เหมาะสม ที่จะทำให้ผู้สูงอายุสามารถมีศักยภาพในการส่งเสริมสุขภาพ และพัฒนาเด็กปฐมวัยได้ ย่อมก่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชากรทั้งสองช่วงวัย ทั้งนี้ ข้อมูลจากรายงานสถานการณ์ทางสังคมจังหวัดเพชรบุรีในปัจจุบัน พบสัดส่วนของจำนวนประชากรของผู้สูงอายุในเขตพื้นที่อำเภอเมือง มากที่สุดในจังหวัดเพชรบุรี และเข้าใกล้สภาวะสังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ จากประเด็นสำคัญดังกล่าวนำมาสู่การดำเนินโครงการศูนย์สุขภาพเด็กเล็กต้นแบบ ภายใต้แนวคิด หนูน้อยปลอดภัย พัฒนาการสมวัย สุขใจต่างรุ่น ซึ่งได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องไประยะเวลา สาม ปี ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี และได้คัดเลือกพื้นที่ดำเนินโครงการในเขตตำบลต้นมะม่วง เป็นกลุ่มพื้นที่เป้าหมายในปัจจุบัน และได้มีการลงนามความร่วมมือทางวิชาการ เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสนาะกลิ่นงาม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี กับร้อยตำรวจตรีกนกศักดิ์มุทาการ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลต้นมะม่วง ซึ่งดำเนินการโดยภาควิชาการพยาบาลเด็กและวัยรุ่น คณะพยาบาลศาสตร์และวิทยาการสุขภาพ ร่วมกับฝ่ายพัฒนากายภาพ สิ่งแวดล้อม และภูมิสถาปัตย์ และโครงการวิศวกรสังคมมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี กับองค์การบริหารส่วนตำบลต้นมะม่วง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ เทคโนโลยีและนวัตกรรม ในการปรับปรุงพื้นที่ให้เป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อการส่งเสริมสุขภาพและพัฒนาเด็กปฐมวัย เป็นที่ฝึกปฏิบัติงานให้นักศึกษาในการส่งเสริมสุขภาพ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กปฐมวัยในชุมชน ตามเจตนารมณ์และพันธกิจของมหาวิทยาลัย ที่มุ่งมั่นในการให้บริการวิชาการแก่สังคม ตามยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ในด้านการพัฒนาท้องถิ่น ภาควิชาการพยาบาลเด็กและวัยรุ่น คณะพยาบาลศาสตร์และวิทยาการสุขภาพ นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์เรือเอกหญิงสุภัตรานุตรักษ์ และผู้ช่วยศาสตราจารย์วรรณไพรแย้มมา จึงได้ดำเนินการจัดทำโครงการ การขยายผลรูปแบบการดำเนินงาน ศูนย์สุขภาพเด็กเล็กต้นแบบระยะที่สาม หนูน้อยปลอดภัย พัฒนาการสมวัย สุขใจต่างรุ่น ในเขตพื้นที่ตำบลต้นมะม่วง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี เพื่อขยายผลและสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลต้นมะม่วง โดยร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชน ในประเด็นการส่งเสริมสุขภาพ และพัฒนาการเด็กปฐมวัยในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โดยการมีส่วนร่วมของผู้สูงอายุที่มีศักยภาพ และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในการใช้ทรัพยากรในชุมชน ให้เป็นประโยชน์สูงสุด ด้วยความเชื่อในศักยภาพของความเป็นมนุษย์ ก่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กปฐมวัย และผู้สูงอายุได้ต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งนำมาสู่การพัฒนาศักยภาพในการส่งเสริมสุขภาพ และพัฒนาเด็กปฐมวัยที่ยั่งยืนแก่ชุมชน โดยมุ่งหวังให้เด็กปฐมวัยในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และในเขตชุมชนพื้นที่ดังกล่าว ได้รับการส่งเสริมสุขภาพ และพัฒนาการอย่างเต็มศักยภาพ การดำเนินกิจกรรมภายใต้โครงการดังกล่าวประกอบด้วย หนึ่ง กิจกรรมสำรวจสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ ข้อมูลพื้นฐานของเด็กปฐมวัยในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และผู้สูงอายุในชุมชนตำบลต้นมะม่วง ที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย โดยการสำรวจสิ่งแวดล้อมทางกายภาพในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และพื้นที่โดยรอบที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุในเด็กเล็ก และสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการส่งเสริมสุขภาพ และพัฒนาการเด็กปฐมวัย ร่วมกับการประเมินข้อมูลพื้นฐานของเด็กปฐมวัยในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดท่าสิริ ตำบลต้นมะม่วง เกี่ยวกับประเด็นการเจริญเติบโต พัฒนาการ และทักษะทางสมอง ภาวะโภชนาการ อุบัติเหตุที่พบบ่อย และการช่วยเหลือที่ได้รับ ด้วยแบบประเมินที่ได้มาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข สอง ปรับปรุงพื้นที่ดังกล่าว ให้เป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อการส่งเสริมสุขภาพ และพัฒนาเด็กปฐมวัย ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดท่าสิริ ตำบลต้นมะม่วง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี โดยจัดหาสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ที่ส่งเสริมสุขภาพ ตลอดจนสมรรถนะและพัฒนาการโดยรวมของเด็กปฐมวัย เช่น ลานกิจกรรมกลางแจ้ง สนามเด็กเล่นที่ปลอดภัย เครื่องเล่นที่ได้มาตรฐาน เป็นต้น เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กปฐมวัย ด้วยการส่งเสริมสุขภาพและการเรียนรู้ ผ่านการเล่นที่ช่วยสร้างและสนับสนุนการเติบโต และพัฒนาของเด็กทั้งกายภาพและสติปัญญา ตลอดจนการพัฒนาทักษะสำคัญอื่นๆ ซึ่งสามารถปรับใช้ในสถานการณ์เรียนรู้ทั้งในห้องเรียนและสิ่งแวดล้อมภายนอกห้องเรียน โดยได้รับความร่วมมือ ภาพวาดกำแพงจากอาจารย์และนักศึกษา สาขาวิชานวัตกรรมการสื่อสาร คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี และกำแพงรั้วต้นไม้ โดยอาจารย์และนักศึกษาจากสาขาวิชาการเกษตร คณะเทคโนโลยีการเกษตร
ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับก็ทำให้พวกเราชาวนิเทศศาสตร์นะครับได้มีการเสริมสร้างจิตอาสาให้กับทุกๆคน แล้วก็ได้มีการทำงานร่วมกันด้วยครับซึ่งเรามองว่าเป็นกิจกรรมที่ดีที่เสริมสร้างจินตนาการให้กับน้องๆ แล้วก็ทำให้เราก็รักกันแล้วก็สามัคคีกันมากขึ้นด้วยครับ
มีสนามกีฬาอยู่
บิดามารดาครูบาอาจารย์
ด้านข้างนะครับก็
ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน
เวลาเด็กอยู่ข้างในก็จะทำให้
คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย
ฟุตบอลหรือว่าตะกร้อหลุดเข้ามาข้างในได้ครับ
มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน
ก็จึง มองเห็นครับว่า
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน
จะ ปลูกต้นไม้ให้สูงขึ้นครับปรับปรุงภูมิทัศน์ตรงนี้ได้ครับ
ขอให้ทุกท่าน
แล้วก็ทำให้ศูนย์เด็กเล็กตรงนี้น่าอยู่
ในส่วนของสาขาพยาบาลนะคะ เราก็ได้มาประเมิน ดี เอส พี เอ็ม หรือว่าประเมินพัฒนาการของเด็กค่ะ เพื่อเรามาดูว่าเด็กในศูนย์เด็กเล็กนี้นะคะ มีพัฒนาการทางด้านความคิดเป็นอย่างไรบ้างได้ เช่นวันนี้เราก็ได้มาทำประเมิน ดี เอส พี เอ็ม มาช่วยสันทนาการกับน้องๆ เพื่อเพิ่มความมั่นใจแล้วก็เพิ่มความรอบรู้ให้กับน้องๆ และช่วยให้น้องๆมีความรักความผูกพันกับคุณพ่อคุณแม่หรือคุณตาคุณยายที่ดูแลน้องนะคะ
สาม การออกแบบประมวลรายวิชาที่บูรณาการร่วมกับโครงการ ในรายวิชาปฏิบัติการพยาบาลเด็กและวัยรุ่น ในช่วงปลายภาคการศึกษาที่ สอง จนถึงภาคฤดูร้อนในปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งประกอบด้วย ทักษะด้านการคิดสร้างสรรค์ ทักษะด้านความร่วมมือ การเป็นผู้นำด้านสุขภาพและมีจิตอาสา ตลอดจนการทำงานเป็นทีม ในการสร้างนวัตกรรมที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการ และความปลอดภัยสำหรับเด็กปฐมวัยในชุมชน และส่งมอบให้ครู เพื่อนำไปใช้ในการส่งเสริมสุขภาพ และพัฒนาการเด็กปฐมวัยในชุมชนต่อไป ซึ่งสอดคล้องกับปรัชญาการอุดมศึกษาไทยและมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ด้านการสร้างบัณฑิตและพัฒนากำลังคน ให้เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม และมีสมรรถนะที่จำเป็น และรองรับสังคม และเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลง ในขณะเดียวกันก็มีความรักและผูกพันต่อชุมชนอย่างใกล้ชิด สี่ การบรรยายและฝึกปฏิบัติในหัวข้อ การประเมินคัดกรองพัฒนาการด้วยแบบประเมิน ดี เอส พี เอ็ม ของกระทรวงสาธารณสุข ตลอดจนวิธีการส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย ให้แก่ผู้ปกครองของเด็กปฐมวัยในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก รวมถึงบุคลากรที่เกี่ยวข้อง อีกทั้งยังพัฒนากลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ของนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ สาขาวิชาการพยาบาลเด็กและวัยรุ่น เพื่อการเพิ่มขีดความสามารถในการพัฒนาท้องถิ่น โดยการออกแบบกิจกรรมเสริมหลักสูตร เสริมพัฒนาการ สานสัมพันธ์ รักกันต่างรุ่น ตอน มะลิแทนใจของหนู ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งประกอบไปด้วย การประเมินและส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย ด้วยเครื่องมือ ดี เอส พี เอ็ม ของกระทรวงสาธารณสุข และจัดกิจกรรมการเล่น เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเรื่อง มะลิแทนใจของหนู โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้เด็กปฐมวัยในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เกิดการเรียนรู้ ได้รับการตรวจประเมิน คัดกรอง พัฒนาการจากผู้ปกครอง ตลอดจนบุคลากรที่เกี่ยวข้อง และสานสัมพันธ์ในครอบครัว โดยส่งเสริมให้ผู้สูงอายุและเด็กปฐมวัย ได้มีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ห้า การอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุในการป้องกันการจมน้ำสำหรับเด็กปฐมวัย และการช่วยเหลือเบื้องต้น เนื่องจากจังหวัดเพชรบุรีเป็นพื้นที่สีแดง ที่มีความเสี่ยงสูงในการจมน้ำของเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี โดยคณะวิทยากร จากคณาจารย์ภาควิชาการพยาบาลเด็กและวัยรุ่น คณะพยาบาลศาสตร์และวิทยาการสุขภาพ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ร่วมกับวิทยาลัยพยาบาลพระจอมเกล้า จังหวัดเพชรบุรี หน่วยงานจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพส่วนตำบลต้นมะม่วง ตลอดจนตัวแทนนักศึกษาพยาบาล ชั้นปีที่สาม โดยมีผู้สูงอายุที่เข้ารับการฝึกอบรมเป็นจำนวน สี่สิบเอ็ด คน
ในตำบลต้นมะม่วงยังไม่เคยมีการอบรมสำหรับเด็กเล็ก ๆ แบบนี้ในในช่วงของปฐมวัยและศูนย์เด็กเล็กนะคะ อันนี้ก็เปิดโอกาสให้ตำบลต้นมะม่วง ชุมชนต้นมะม่วงนะคะ ได้มีโอกาสนะคะได้รับความรู้ดีๆนะคะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะคะ ซึ่งนำเอาโครงการดีๆเนี่ยค่ะมาลงในชุมชนนะคะ ซึ่งเป็นผลดีได้เพิ่มทักษะในเรื่องของความรู้นะคะ เพิ่มในส่วนของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ถูกต้อง
เมื่อได้มาอบรมแล้วเนี่ย คือเทคนิคต่างๆของการที่จะช่วยเหลือเด็ก มันเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่อย่างที่เราเคยเคยรู้กันมาก่อนนะครับอันนี้คือมีมีประโยชน์มากเมื่อเขาได้รับจากตรงนี้แล้วเนี่ยเขาสามารถไปใช้กับในครอบครัวได้ และที่จะเป็นประโยชน์ได้อีกสิ่งหนึ่งก็คือว่าเขา สามารถที่จะไปบอกต่อกับคนข้างๆพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือ เกิดไปเจอกับเหตุการณ์ที่มันอยู่ตรงหน้าเนี่ยเขาจะสามารถใช้ความรู้ตรงนี้ที่ได้ได้ได้รับในวันนี้ สามารถที่จะไปช่วยเหลือและแก้ไขได้ทันท่วงที
เรียกว่า ท่านอาจารย์ได้นำเครื่องเล่นหรือสิ่งหลายอย่างที่เอามาลงเขตในตำบลต้นมะม่วงนี้ครับต้องขอขอบคุณมากนะขอบคุณอาจารย์วิทยากรทุกๆท่านนะ ที่ได้ให้ความรู้และขอบคุณด้วยความจริงใจ
วันนี้นะคะก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆค่ะที่ได้มาจัดโครงการการอบรมการจมน้ำให้กับผู้สูงอายุนะคะเพื่อที่จะป้องกันในเด็กปฐมวัยในการจมน้ำอะค่ะซึ่งปัจจุบันนะคะเราก็จะเห็นได้ว่าเด็กเล็กอะค่ะมีอัตราการจมน้ำที่สูงขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะมาจากหลายปัจจัยหลายสาเหตุค่ะอาทิเช่น อาจจะเกิดจากการที่พ่อแม่ผู้ปกครองอะค่ะขาดความรู้ขาดความระมัดระวังในการเลี้ยงดูเด็กนะคะหรือว่าอาจจะมาจากปัจจัยสิ่งแวดล้อมดังนั้นนะคะเราจึงมีโครงการนี้จัดทำมาเพื่อส่งเสริมป้องกันการจมน้ำในเด็กปฐมวัยให้กับผู้สูงวัยนะคะแล้วก็จะเป็นการช่วยลดอัตราการเสียชีวิตในการจมน้ำของเด็กได้ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ประสานความร่วมมืออันดีระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีและชุมชนท้องถิ่นในเขตพื้นที่ตำบลต้นมะม่วงโดยการประชุมชี้แจงสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของชุมชน และการเข้าร่วมกิจกรรมสำคัญของชุมชนเช่นกิจกรรมสงกรานต์เบิกบานใจหนูน้อยปลอดภัยพัฒนาการสมวัยสุขใจต่างรุ่นพิธีทำบุญและถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์เก้ารูปเนื่องในโอกาสเปิดศูนย์การเรียนรู้ในชุมชนเป็นต้น และมาจนถึงวันนี้พวกเราจะยังคงเดินหน้าสานต่อในการร่วมกันสร้างศูนย์เรียนรู้เพื่อเป็นแหล่งการเรียนรู้ที่เพิ่มพูนทักษะและประสบการณ์ด้านการส่งเสริมสุขภาพและพัฒนาการเด็กปฐมวัยภายใต้สังคมสูงวัยเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน เกิดเป็นความรู้ใหม่ ที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคนในชุมชน ตลอดจนเป็นการยกระดับชุมชนท้องถิ่น ที่อยู่ร่วมกัน เพื่อเป็นการสร้างสุขให้ชุมชนท้องถิ่นอย่างยั่งยืนจากการมีส่วนร่วมของชุมชนในเขตพื้นที่ตำบลต้นมะม่วงและมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีต่อไป
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง